สวัสดีค่ะทุกคน เมนูวันนี้ แกงส้มแล้วลาว แกงส้มปลาหัวโบงไข่เต็มพุงเลยทุกคนเออน่ากินนี่ผัดผักเมี่ยงใส่ไข่ค่ะ เมนูง่ายๆที่กินคู่กับแกงส้มแล้วร้อยนี่ทุกคนเออเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วมาทำมาทำแกงส้ม วันนี้เรามาแกงส้มนอกบ้านค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งเพนทั้งเพเนาะทำกับข้าวกับท่านแล้วล่ะวันนี้อ่างเหลาพร้อมท่านก็เสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดใส่เคยหอมค่ะเคยหอมนี่เปิดแฟกบุกไหมแหละเราทุกคนเฮ้อกินร้อยเคยหอมมันเราวัน
ใส่เครื่องแกงส้มไปเลยครับ เกลือครับ พอเดือดตึงกะยีแป๊บเดียวก็ลายเม็ด
ระว่างทำแกงน้องเบสเราก็แถวเล่นอยู่ตามนี้แหละ
อย่าเด็ดมันเหลม แกงส้มปลาหัวโบง นี่เหล่ไข่มัน เหมือนกันเลยกับไข่เดียวกิ้วเลยเห็นไหม อ่าเอาไปแกง
น้ำแกงเดือดปรุงคลักๆแล้วทีนี้ก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
ไปเลย ไป ไม่เหลงเวอร์
ไข่
ปลา
เด็ก
นี้แหละ
เราก็แกงทั้งตัวเลยทุกคนเนอะ
เด็กไข่เม็ดๆนั้น
โอ้ เออเราไม่
ไม่ถูก ส้มนาวครับ แตงว่านครับลือพงชูรส เอากินเลยนะ
ชิมเลย
อ่ะยังคนร้อยเว้ย อืม แกงจุ่ม เปิดด้วยเหรอ เปิดด้วยเหรอเอาเปิด จิ้มไข่ตักเม็ดก่อนนะทุกคนให้ก่อนนะครับ
ไข่ปลาหัวโมงนี่เหมือนกับไข่ริวกิ้วเลย
สุดยอด ผักเมี่ยงทุกคนปัดไข่ตัวเดียว
ผักเมี่ยงผัดไข่เราแดดเอาแต่ใบอ่อนๆค่ะ ใส่น้ำมันใส่หัวเทียมค่ะผัดพอหัวเทียมหอมๆเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย ผัดให้พอไข่สุกแล้วก็ใส่ผักเมี่ยงลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยมันห้อยผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลเท่านั้นค่ะ
จิ้มทุกคนจิ้ม ด้วยนั้น
แกงส้มปลาหัวโมงนะคะไข่เต็มพุง เมนูผักเนียงผัดไข่ทุกคน มาตะเกินมากินข้าวบ้านน้องเบสกัน